คะน้าลูกมะแงวไปไหนล่ะคะน้าลูกมะแงวไปเล่นกับมะนาวอยู่พี่โชจูคะน้าลูกไม่อยู่แล้วเรามาจูจีกันเถอะ พี่โชจูคะน้าทำอะไรกันอยู่ จูจีกันแต่วันเลยนะ พี่โชจูอายผักกาดมั่งผักกาดเซลนะพี่โชจูเห็นไหม จะอายทำไมเราคะน้าก็คนมันรักกันเนาะพี่รักคะน้าเนาะจะให้พี่ทำยังไงล่ะ จูจีกันเถอะคะน้าไม่เอาพี่โชจูคะน้าเขินนะนี่พี่โชจู พี่โชจูจะเอาอะไรจะกินอะไรนะวันนี้ พี่ไม่เอาอะไรดอกคะน้าวันนี้พี่อยากกินบุฟเฟ่ปลาทูกับขนมแมวเลีย เราไปกินกันไหมคะน้า ไปก็ไป พี่โชจู คะน้าลูกมะแงวรับยังคะน้า ยังเลยพี่โชจู ลูกกำลังกินนมอยู่ ลูกใกล้จะหลับแล้วพี่โชจู อย่าส่งเสียงดัง เดี๋ยวลูกตื่นคะน้าพี่รอคะน้านานแล้วนะ เรามาจูจีกันเถอะคะน้าพี่โชจู ให้ลูกหลับก่อน พี่โชจูทำอะไรน่ะ อายลูกมั่ง เดี๋ยวลูกมะแงวตื่นมาเห็นเข้าพี่โชจูคะน้าเรามาจูจีกันเถอะ พี่รอคะน้านานแล้วนะ พี่โชจู ลูกใกล้จะหลับแล้ว ให้ลูกหลับก่อน เดี๋ยวมะแงวตื่นมาเห็นเข้า อายมะแงว พี่โชจูรอคะน้านานแล้วนะ เมื่อไรลูกจะหลับ พี่โชจูออกไปรอคะน้าข้างนอกไป เดี๋ยวคะน้าพาลูกนอนเองจ้ะคะน้าพ่อโชจูไปไหนน่ะ พ่อโชจูรอมะแงวด้วย เดี๋ยวมะแงวไปด้วย อดจูจีเลยเราทีนี่